สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ อี พี นี้พาเพื่อนๆมาชมเจ้า Derya Lion ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนะพี่ต้น
X ร้อยครับ
เป็น X ร้อยนะฮะ Derya Lion X ร้อยนะครับ
เวอร์ชันหนึ่ง
อ่าเป็นเวอร์ชันแรกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายยืดหดนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่ต้นเขา ใส่ dot มานะครับแล้วก็ติดไฟฉายนะครับศูนย์ น่าจะเป็นศูนย์ fiber optic มาจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมีกาด กาดตัวนี้ครับกันร้อนนะครับกันร้อน นอกนั้นก็ยังเดิมๆอยู่เพื่อนๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ศูนย์ศูนย์หลัง ก็จะเป็นแบบ จุดขาวนะฮะ คันล้างลูกเลื่อนได้เปลี่ยนไหมพี่
อ่าไม่เปลี่ยน
คันล้างลูกเลื่อนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ นอกนั้นก็ยังเดิมอยู่นะครับพอดีเจอพี่ต้นที่สนามพอดีนะครับเห็นตัวนี้มันน่าสนใจกระบอกนะฮะตัวนี้ลำกล้องสิบสี่นิ้วนะครับ สิบสี่นิ้วครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไป ลองทดสอบยิงกันดูในสนามดีกว่านะครับว่า feel เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวลอง ยิงดูนะครับ โอเคเพื่อนๆเรา ยิงทดสอบ test กันท่ามกลางสายฝนกันเลยทีเดียวนะครับ Derya Lion X ร้อย นะครับรุ่นแรกเดี๋ยวเราจะยิงทดสอบด้วยกระสุนนี่ ผม ขอพี่เข้ามาสามนัด เป็นเอ่อ เอ็น อาร์ ซี ตัวนี้น่าจะเป็น Super Low ไหมพี่ใช่ไหม ตัวนั้นนะกล่องดำตัวนี้เป็นลูกเอ่อ โอโอบักนะครับแล้วก็จะมีลูกปลาย เจ็ดสิบนะครับลูกเจ็ดสิบนะครับแล้วก็จะมี อันนี้ของไทยอาร์มนะครับสองนัดลูกร้อยนะครับนี่ตัวนี้ลูกร้อยสองนัดเจ็ดสิบหนึ่งนัดแล้วก็โอบักสอง จะใส่ไปห้านัดนะครับเดี๋ยวลองดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ายิงได้หมดก็โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเอา เอาตัว ลูก เจ็ดสิบไว้ในดีกว่า อ่ะ โอเค save ครับเดี๋ยวโหลด โหลดเอา สลับกันเลยเพื่อนๆอันนี้เก้า อันนี้ลูกร้อย อ่าใส่เก้าไปอีก ใส่เก้าแล้วก็ใส่ลูกร้อย เออการโหลดมันก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ โหลดเข้าไปในหลอดนี้นุ่มมากนะครับโอเคเดี๋ยวลองยิงกันดูนะครับห้านัดนะครับ หูตา โอเคครับพร้อมกด save Save feel feel คล้ายๆกับไอตัว เอ่อ ที่ผมเอามารีวิววันก่อนมันเป็นอะไรนะเดี๋ยวนะ ตัว เอ็ม อาร์ ยี่สิบห้า Derya เอ็ม อาร์ ยี่สิบห้า ไอ พี เอส ซี นะ ประมาณนั้นอะ นุ่มๆเหมือนกัน อ่ะ โอเคเหลืออีกสี่นัดพร้อมกด save ครับ ปึ๊บ อาวุธเรียบร้อยครับ โอเค อาวุธเรียบร้อย ยิงง่าย ยิงง่ายแล้วก็ นุ่มไหล นุ่มไหลนุ่มนวลชวนฝัน <laughs> นุ่มนวลชวนฝันแล้วก็ เอ่อตะกี้ลองผสมกันดูกระสุนสามชนิดนะครับ โอ โอ บัค สอง ลูกปลายเจ็ดสิบนะครับของ เอ็น อาร์ ซี แล้วก็ลูกลูกร้อยของ ร้อยหรือร้อยยี่สิบนี่แหละของไทยอาร์มสองนัดนะครับปรากฏว่า ยิง ได้หมดไม่มีติดขัดแต่อย่างใดนะครับย่อยหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก กระบอกหนึ่งนะครับของปืนเดย่านะครับที่ น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับยิง เอ่อยิงเล่นได้ทั้งวันอ่ะผมว่านะยิงเล่นได้ทั้งวันครับ ก็นุ่มนวลนะครับยิงได้ง่ายนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ลาไปก่อนเพื่อนๆฝนตกนี่ ผมนี่รีวิวกลางสายฝนเลย <laughs> เกรงใจปืนพี่ต้นด้วยเอามาตากฝนอยู่นะครับโอเคหวังว่าข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการ ตัดสินใจซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับไว้ป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะครับโอเคผม ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับที่ให้อนุญาตให้ปืนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ